Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกุมและลัคนากุมทุกท่านค่ะ คลิปนี้พี่หมอจะเปิดไพ่เหมือนเดิมนะคะ อ่านการงานแล้วก็การเงินของชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คิดว่าราศีกุมนี่มีหลายคนที่เกิดในช่วงเดือนนี้ด้วยเนาะ ก็ Happy Birthday ทุกคนล่วงหน้าด้วยนะคะ เอาล่ะ เราไม่พูดเยอะเหมือนเดิมนะคะ มาดูกันว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ การงานนะคะของชาวราศีกุมและลัคนากุมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ จริงๆราศีกุมเนี่ยคาบเกี่ยวเนาะ ก็จะมีหลายคนที่ฟังแล้วก็เกิดอยู่ในช่วงเดือนเอ่อมกราคมนะคะ เอ้ย ไม่ใช่สิ มีนาคม มีนาคมนะนะ ไม่ใช่ว่าตลอดทั้งเดือนจะเป็นกุมเนาะ เดี๋ยวพอพูดแบบนี้แล้วทุกคนก็จะงงนะ เอาเป็นว่าคิดว่าทุกคนเข้าใจอยู่ดีนั่นแหละค่ะ พี่หมอทำเอาไว้ให้แล้วว่าราศีกุมคือใครนะคะ เรามาดูกันซิการงานนะคะของชาวกุมในเดือนกุมภาพันธ์เป็นยังไงบ้าง ห้าไม้ อ๋อ ห้าดาบ มีสักคลิปไหม จะ จะไม่พูดอะไรผิดเลย เก้าไม้ สิบเหรียญ สามดาบ ห้า The Magician นะคะ บอกเลย เท่าที่ดูอยู่ตรงนี้อะไรก็ทำ เขาเรียกว่าอะไรอะ อุปสรรคอะไรก็มาทำกุมไม่ได้นะ เห็นปะ อัศวินดาบนะคะ Justice อัศวินถ้วย แปดดาบ เอา <laughs> เอาจริง ไม่มีอะไรทำกุมได้เลยนะคะ ต้องบอกว่าการงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะ เป็นเดือนที่มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็หลายๆ ใช้คำว่าการงานหลักๆก่อนนะ มั่นคง พี่หมอชอบคำนี้ที่สุด คือถามว่ามันมีปัญหาไหม มีแน่ แต่ว่าทุกๆปัญหาที่เข้ามาเนี่ย มันแทบจะไม่กระทบกระเทือนอะไรชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมเลยนั่นเองนะคะ ส่วนหนึ่งก็เป็นที่ตัวของชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมเองด้วยค่ะ ในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่เราแบบค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไงมีเป้าหมายแบบชัดเจน แล้วก็ ลงมือทำมันค่อนข้างที่จะมีความมุ่งมั่นมีความจริงจังในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา plan เนี่ยให้มันออกมาดีแล้วก็ออกมาประสบความสำเร็จ ซึ่งไม่ว่าในเดือนกุมภานะมันจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาก็ตามเนี่ยบอกเลยนะชาวราศีกุมและลัคนากุมเนี่ยเอาอยู่ทุกสถานการณ์นะใช้คำว่ามีวิธีในการรับมือมีวิธีในการที่จะแก้ไขจัดการทุกๆปัญหาและทุกๆอุปสรรคของตัวเองได้อย่างแน่นอนนะมี The Magician ขึ้นมารอแล้วนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกอะพอมันมีความมั่นคงแล้วก็มันมีความมุ่งมั่นในการที่จะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันทำให้งานของชาวราศีกุมและลัคนากุมในเดือนนี้ สามารถที่จะสำเร็จลงได้นะคะตามสิ่งสิ่งนั้นที่เราตั้งเป้านะ ทีนี้เดี๋ยวเราลงอลองมาเจาะลึกดูบ้างนะคะว่ามันจะมีเหตุการณ์หรือว่า detail อะไรที่พอแบบ จะพูดออกมาแบบชัดๆไม่ไม่กว้างอ่ะคือละเอียดขึ้นมาอีกเนี่ยได้บ้างนะคะ ต้องบอกว่าถ้าใน part ที่ดีก่อนนะใน part ที่ดีเนี่ยพี่หมอมองว่าในช่วงเดือนนี้ กุมเนี่ยมีโอกาสจับงานได้มากกว่าหนึ่งงานนะคะเพราะฉะนั้น part นี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับใครที่เป็นอาชีพฟรีแลนซ์นะรับงานแบบเป็น job job อย่างเงี้ยเราต้องการงานหลายๆ job ในมือจะชอบมากแต่ในส่วนของคนที่ทำงานประจำก็ต้องใช้คำว่ามันเป็นช่วงเดือนที่มีความรับผิดชอบมากกว่าหนึ่งอย่างนั่นเองนะคะ อ่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหานะเท่าที่พี่หมอมองเห็นนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะทำให้ชาวราศีกุมและลัคนากุมค่อนข้างยุ่งหน่อยนะยุ่งหน่อยในช่วงเดือนนี้ก็คือเวลาแบบมันยุ่งงานมันเยอะนะมีมีมีความรับผิดชอบอยู่ในมือเรามากกว่าหนึ่งงานอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ ในเดือนนี้นะคะ เอ่อมีผู้ใหญ่ค่ะที่พี่หมอชอบนะ เขาจะ support แล้วก็สนับสนุนชาวราศีกุมอยู่นะคะ อะไรก็ตามที่คุณอยากจะนำเสนอเขาอะพี่หมอว่าเขาอยาก support คุณนะต้องใช้คำนี้เพราะเดี๋ยวมันจะมีอุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่อยู่เรื่องหนึ่งนะคะ คือเขาอยากจะ support คุณเพราะฉะนั้น คุณแค่ ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นในการที่จะทำให้เขาเห็นนะคุณต้องโชว์ให้เขาเห็นนะ เขาก็จะสนับสนุนแล้วก็ support เราเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่ คุณจะเจอสักกี่ปัญหาก็ตามนะพอ The Magician มันขึ้นมันเหมือนกับคุณมองเห็นทุกปัญหามองเห็นทุกทางออกมองเห็นทุกทางแก้เลยค่ะ ทำให้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆมันไม่ได้อยู่กับเรานานนั่นเองเนาะ ทีนี้ถ้าพูดไหนๆเราก็พูดคำว่าปัญหาและอุปสรรคขึ้นมาแล้วเนี่ยก็บอกเลยแล้วกันนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของการที่คุณจะต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันแล้วเนี่ยในเดือนนี้คุณยังจะไปเจอกับปัญหาจุกจุกจิกจิกเล็กๆน้อยๆเข้ามานะคะได้ตลอดทั้งเดือน เหมือนแบบส่วนใหญ่ที่เจอมองว่าเป็นปัญหาซ้ำๆซากๆค่ะ และนั่นมักจะเกิดกับคนเดิมๆด้วยอ่าหรือว่างานเดิมๆด้วยนะ ใช้คำว่าอะไรดีอะปัญหาเดิมๆอะไรประมาณนี้ค่ะอ่ะถ้าเป็นคนนะถ้าคุณทำงานเป็นทีม คุณก็จะเจอปัญหาแต่กับคนเนี้ยตลอดเวล่ำเวลาแต่ถามว่ามันเป็นเรื่องราวใหญ่โตแล้วมันทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถทำงานต่อได้หรือเปล่าไม่เลยนะคะก็เป็นปัญหาแบบจุกจุกจิกจิกกวนอกกวนใจนั่นเองนะคะ แล้วก็ ปัญหาที่พี่หมอเห็นก็คือเรื่องเวลาหรือว่าเรื่องเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่มันบีบรัดตัวชาวราศีกุมและลัคนากุมมากจนเกินไปแต่มันก็มีข้อดีขึ้นอีกนั่นแหละก็คือ ถึงแม้ว่ามันจะมีเงื่อนไขนะคะหรือว่ามีอะไรที่มันค่อนข้างจะรัด รัดเราอะเหมือนให้เราขยับตัวทำอะไรยากหรือว่าปฏิเสธอะไรบางอย่างยากอย่างเงี้ยแต่กุมก็ไม่ค่อยสนนะพี่หมอบอกว่ากุมก็จะทำแบบสุดท้ายคือเราก็จะรู้ว่าตัวเองต้องทำยังไงอยู่ดีนะคะ ทีนี้เรื่องผู้ใหญ่ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะให้ระวังนะคะในเดือนนี้มีโอกาสที่จะขัดแย้งหรือมีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยจะตรงกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ง่ายค่ะเมื่อกี้เนี้ยพี่หมอถึงได้บอกว่าในเดือนเนี้ยคุณมีหน้าที่ทำให้เขาเห็นค่ะบางทีคุณไปยื่น อ่าแพลนหรือว่า โครงการสักโครงการหนึ่งเนาะให้เขาแล้วคุณอยากทำโครงการเนี้ยมากๆคุณรู้ว่าทำแล้วมันจะเป็นยังไงแต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ย ถามว่าเขาเชื่อในศักยภาพของตัวคุณไหมเขาเชื่อค่ะแต่เขายังไม่เชื่อในวิธีการที่คุณทำก็ได้ค่ะหรือว่า ด้วยปัจจัยอื่นๆน่ะที่ที่มัน ไม่ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องข้องเกี่ยวกับตัวของชาวราศีกุมโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยแต่กุมอ่ะก็จะรู้สึกขัดใจนะตัวเราเนี่ยก็รู้สึกขัดอกขัดใจนะคะ ขอบอกเลยนะว่าคุณต้องมีสติอ่ะแล้วคุณก็ลองถอยหลังกลับมาพิจารณาดูอีกสักรอบนึงว่าจะปรับจะอะไรยังไงตรงไหนได้บ้างพอที่จะเอาไปให้เขาเนี่ยพิจารณาหรือนำเสนอเขาใหม่ได้ซึ่งตรงเนี้ยพี่หมอมองว่ามันมีโอกาสที่สองรออยู่นะเออมันมีอยู่นะคะก็ ใช้คำว่า ค่อยๆคิดค่อยๆแก้นะถ้ามันเป็นประเด็นนี้นะคะแล้วมันก็จะมีอีก part หนึ่งที่ชาวราศีกุมและลัคนากุมทุกๆคนสามารถเจอได้เหมือนๆกันเลยนะคะก็คือในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่เป้าหมายที่คุณจะทำน่ะ เมื่ออ่าตอนแรกเนี่ยพี่หมอใช้คำว่า มีโอกาสประสบความสำเร็จซึ่งยังยืนยันแบบนั้นอยู่นะคะยังยืนยันอยู่แต่ทีนี้เดือนนี้เมื่อกี้พี่หมอพูดถึงอุปสรรคว่ามันจะเจอกับเรื่องราวจุกจุกจิกจิกนะถ้าคุณแก้มันก็จบแต่ที่เห็นอยู่ในไพ่คือกุมบางคนเนี่ยก็มีความใจร้อนนะคะสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบ ฟังใครไม่อยากรอมีความใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าจะเป็นข้อเสียเพราะว่ามันก็จะทำให้ตามหลักแล้วอ่ะมันควรจะต้องสำเร็จอ่ามันก็จะล่าช้าขึ้นหรือคุณก็จะปล่อยผ่านความสำเร็จนั้นไปเลยนะในบางคนเหมือนแบบถ้าทำมันไม่ได้ในเดือนนี้ไม่ทำแล้วกันมันจะเป็นอารมณ์นี้ไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องใจเย็นๆกับปัญหาบางปัญหาที่มันเข้ามาเป็นอุปสรรคบอกเลยอุปสรรคเล็กมากแต่ว่ากุมสะแบบกุมอารมณ์เหมือนไม่อยากแบบยอมมันอะเออในไพ่พี่หมออะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนอะนะบางทีมันเหมือนคุณไปเจอกับคนที่ เขาเข้ามาแล้วมันสร้างสร้างปัญหาให้คุณอะแต่ถ้าคุณมองถึงตัวปัญหาจริงๆอะคุณไม่มองคนคุณมองแบบไม่อคติอะคุณจะรู้ว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เฮ้ยเราสามารถที่จะยอมรับมันได้นะตามหลักแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะทำให้ความสำเร็จนะเกิดขึ้นได้นะคะอันนี้พูดเลยนะเอาเป็นว่าในเดือนนี้นะคะถือว่าเป็นเดือนที่กลางๆสำหรับพี่หมอนะเป็นอาจจะไม่ได้ว้าวแหละเพราะว่ามันก็ยังมีอุปสรรคเข้ามา ลดทอนคุณงามความดีในช่วงเดือนนี้แต่ข้อดีคือกลุ่มเนี่ยถ้าคุณตัดความแบบมีอีโก้ความไม่ฟังเสียงใครความใจร้อน ความหุนหันพลันแล่นออกไปเนี่ยแล้วคุณใจเย็นๆซะหน่อยอ่ะค่อยๆคิดค่อยๆแก้นะคะบอกเลยว่าโหชิลทุกๆเรื่องที่พูดมาเนี่ยชิลหมดเลยแล้วก็ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะอันนี้ขอเจาะลงไปถึงคนที่กำลังตกงานอาจจะอยากรู้ว่าในเดือนนี้มีเกณฑ์ของการได้งานบ้างหรือเปล่านะ จริงๆพี่หมอมองว่าในช่วงเดือนเอ่อกุมภาพันธ์สำหรับคนที่ตกงานอาจแล้วก็รวมไปถึงคนที่กำลังมองหางานใหม่อยู่ด้วยก็ได้นะคะมีความคิดอยากเปลี่ยนงานอะไรประมาณนี้ ประเภทที่ยื่นเรซูเม่ไปอยู่แล้วก็กำลังรอให้เขาคอนแทคกลับมาพี่หมอว่าในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ค่ะที่จะมีการได้รับการตอบรับจากบริษัทต่างๆที่คุณยื่นยื่นสมัครไปอะนะมีเกณฑ์อยู่นะแต่ว่า บางคนเนี่ยมันจะไปเจอกับ part ของเงื่อนไขหรือว่าข้อเสนอที่เขายื่นมาให้เราอ่ะยื่นกลับมาให้เราเนี่ยคุณจะรู้สึกไม่ถูกใจค่ะมันยังไม่ลงตัว จะบอกว่าไม่ต้องเครียดคุณสามารถคุยหรือว่ายื่นข้อเสนอที่คุณได้จริงๆอ่ะลองต่อรองเจรจากับเขาดูนะคะสุดท้ายสิ่งที่พี่หมอเห็นคือมันมีโอกาสค่ะที่ชาวราศีกุมและลัคนากุมจะได้รับ ข้อใช้คำว่าข้อเสนอที่คุยกันไปคุยกันมาท้ายสุดแล้วมันจะลงล็อกในจุดที่คุณจะโอเคและเขาจะโอเคได้นั่นเองนะคะก็ถือว่ามีเกณฑ์นี้ขึ้นมาส่วนสายอาชีพธุรกิจนะคะอยากจะรู้ว่าภาพรวมธุรกิจของตัวเองนอกเหนือจากปัญหาที่ต้องระวังเนี่ยมันเป็นยังไงมีความก้าวหน้ามีความเติบโตมีโอกาสในการขยับขยายหรือไม่ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์เช่นกันนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องดำเนินไปแบบ มีสตินิดนึงแล้วก็รอบคอบนิดนึงนะในเรื่องของธุรกิจนะคะในเรื่องของการขยับขยายการเปลี่ยนแปลง แล้วก็สำหรับคนที่ทำงานประจำนะเดือนนี้ก็มีเกณฑ์อีกหนึ่งเกณฑ์ที่หมอพลาดไม่ได้พูดไปตอนแรกนะคะไหนๆก็พูดเรื่องการเปลี่ยนแปลงแล้วนะนั่นก็คือมีโอกาสที่จะ เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างขึ้นในในส่วนของหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะก็จะคล้ายคลึงกันกับ part ของคนได้งานใหม่อ่ะก็คือคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้อยากทำหน้าที่นี้หรือว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมันมันดูแบบขัดอกขัดใจแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวเราหรือว่าเรา มันไม่ใช่หน้าที่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้คุยกับหัวหน้าแบบดีๆอ่ะให้ให้ค่อยๆคุยกันสุดท้ายจะลงเอยแบบเดิมอย่างที่บอกนะนั่นก็คือสามารถเจรจาคุยกันได้แล้วมันจะหาตรงกลางระหว่างกันเจอนะคะอันนี้ก็คือการงานของชาวราศีกุมและลัคนากุมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาส่องการเงินกันเนาะ มาดูซิการเงินในช่วงเดือนกุมภาเป็นยังไงบ้าง เปิดมาก็เป็นควีนเหรียญเลยนะคะใบแรก ถือว่าการเงินค่อนข้างอยู่ในจุดที่ ก็โอเคระดับหนึ่งเนาะ ควีนเหรียญห้าดาบควีนไม้ การงานมั่นคงเห็นปะมันก็ส่งอิทธิพลมาถึงการเงินนะคะ แปดถ้วย แปดดาบ อืม เหมือนช่วงนี้อยู่ในช่วงของการวางแผนเกี่ยวกับอนาคตนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะโฟกัสไปที่อนาคตค่อนข้างเยอะนะคะทำให้อะไรที่เราแบบ เหมือนความสุข มวลรวมในเชิงแบบสุขนิยมในช่วงเดือนกุมภาพี่หมอว่ามันค่อนข้างจะหายไปหรือว่า ใช้จ่ายอะไรเนี่ยมันมันจะแบบ คิดเยอะนิดนึงมองแบบนั้นนะ อืม มีเกณฑ์ที่ต้องระวังอยู่ราวๆช่วงปลายเดือนนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะอยากให้ระวังไปตลอดทั้งเดือนเลยมากกว่านะ เวลามันขึ้น Tower มันเป็นเหตุการณ์ที่ เราค่อนข้างที่จะควบคุมหรือว่า control มันไม่ค่อยได้ จริงๆใช้คำว่าเราไม่สามารถเลยดีกว่า เราไม่สามารถจะ control หรือว่าควบคุมเหตุการณ์ของไพ่ Tower ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเราตีความในเรื่องของการเงินก่อนนะ พี่หมอมองว่าการเงินในช่วงเดือนกุมภาเนี่ย เป็นเหมือนเดือนนี้ชาวราศีกุมและก็ลัคนากุมเนี่ยมีเป้าหมายในอนาคตที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังพยายามพาตัวเองไปถึงเป้าหมายนั้นนะคะ แต่พื้นฐานหรือว่าเบสการเงินของชาวกุมก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะสำหรับพี่หมอนะ ก็คือ ใช้คำว่าอะไรดีอยู่ในเกณฑ์ที่ ยังเอาตัวรอดได้ ยังมีเงินให้ใช้ ยังมีเงินให้จับให้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าใน part รายรับเนี่ย สายอาชีพแบบ ฟรีแลนซ์ อาชีพอิสระธุรกิจอะไรเงี้ย ก็ยังมองว่ากิจการเนี่ยมันก็ยังไปของมันได้นะคะ แต่ก็จะมีในส่วนของสิ่งที่ต้องระวังนะ ใน part รายจ่ายเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องระวังมากที่สุด คืออย่างที่บอกอะกูมีแผนการในอนาคตค่อนข้างชัดเจน เช่น อยากจะให้ปีนี้อะเป้าหมายหลักของกูคือปีนี้เราอยากจะมีเงินเก็บเท่านั้นเท่าโน้นเท่านี้ หรือบางคนก็วางเป้าหมายไปในเชิง เช่นแบบว่าเป็นน่งเป็นหนี้แบบหนี้บงหนี้บ้าน อยากซื้อบ้าน อยากซื้อรถ อยากสร้างอนาคตให้กับตัวเอง อยากสร้างความมั่นคงทางการเงินให้ตัวเอง ซึ่งในเดือนกุมภาเป็นเดือนที่เราเหมือนทำตาม plan หรือว่าทำตามแผนที่เราวางนั่นเองค่ะ แต่สิ่งที่มันเข้ามาทำให้การเงินของเราเนี่ยมันมันมีปัญหานั่นก็คือเรื่องรายจ่าย นะ หลักๆเลยก็อยากให้ระวังรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ รายจ่ายเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยขึ้นมาแบบกระทันหันนะคะ ช่วงนี้นะ มีเกณฑ์เสียเงินกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะแล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะกับอีกหนึ่งเรื่องก็คือในเรื่องของบุตรหลานบริวารในบ้านถ้าใครมีนะ ช่วงเดือนนี้มีค่าใช้จ่ายที่เราเลี่ยงไม่ได้แล้วมันเกิดขึ้นมาแบบกระทันหันที่เกี่ยวข้องกับพวกเขานะคะ ก็เป็นเรื่องสุขภาพของพวกเขาก็ได้เช่นกัน หรือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการศึกษาที่พี่หมอเห็นนะคะ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบางตัวก็ยังมองเห็นว่า ชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมเนี่ยยังบริหารได้ไม่ค่อยดี อย่างที่บอกอ่ะคุณอยู่ในช่วงของการทำตามแผนเนาะ คุณมีเป้าหมาย เอ้ย เราอ่ะเรามีเงินเดือน ห้าหมื่น เราจะแบ่งเงินเดือน ห้าหมื่น เนี่ยมาจัดสรรยังไง แล้วสุดท้ายเราจะเหลือไว้สักหมื่นหนึ่งละกันเนาะ ในการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือย แต่ปรากฏว่าในเดือนกุมภามันเหมือนยอดของการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรนะ แต่หลักๆที่พี่หมอเห็นก็จะเป็นพวกเรื่องเกี่ยวกับ การช้อปปิ้ง การเข้าสังคม หรือว่าภาษีสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เห็น แล้วก็ แต่ภาษีสังคมเนี่ยก็ยังไม่เท่ากับ เอ่อ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับตัวเราเนี่ยแหละนะ ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเสื้อผ้าหน้าผมอะถ้าเป็นผู้หญิงสายช้อปปิ้งนะ ผู้ชายก็ไปแนวแบบ กิจกรรม activity หรืออะไรก็ได้ที่แบบ มันไม่จำเป็นอะเออเนี่ยกุมยังเสียเยอะอยู่ค่ะ เราวางแผนไว้ว่าเราจะใช้ไม่เกินเดือนละหมื่น เดือนนี้ก็ยังเกิน มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะแต่ว่าข้อดีก็คือพี่หมอมองว่านะมีหลายคนเลยนะที่มีการแบ่งเอาเงินไปลงทุนระยะยาวด้วยนะคะ ก็เป็นเกณฑ์แบบ จริงๆแล้วเดือนนี้หลายคนมีเกณฑ์พวกซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าการ เอาเงินไปใช้กับการลงทุนเช่นหุ้น กองทุน สลากอะไรแนวๆเนี้ยทองคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้หรือว่าถ้าใครเป็นธุรกิจอย่างเงี้ยเมื่อกี้พี่หมอบอกว่าก็มีเกณฑ์ขยับขยายเนาะก็เอามาลงกับธุรกิจหรือว่ากิจการของเราเนี่ยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะก็ถือว่า อืม เป็นเดือนแห่งความใช้คำว่าวางรากฐานน่ะยังอยู่อยู่ในขั้นตอนนั้นอะอยู่ในขั้นตอนของการทำตามที่เราตั้งใจเอาไว้ว่าเออเป้าหมายหลักเราในปีเนี้ยสุดท้ายพอเดินไปถึงเดือนธันวาการเงินเราจะเป็นยังไงนะ เนี่ยเดือนนี้ก็คือเราพยายามเขาเรียกว่าก้าวเราพยายามก้าวไปตามแพลนที่เราทำนะคะแต่อยากให้ระวังว่าเออมันยังมันยังไม่ได้เออมันยังไม่ลงล็อกเรายังก้าวได้ไม่ดีพออะไรประมาณนี้ค่ะยังมีเรื่องที่เราผิดพลาดใช้เงินแบบ สุรุ่ยสุร่ายหรือว่าช้อปปิ้งเพลินมีรายจ่ายฟุ่มเฟือยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีอยู่แล้วก็มันมีค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากที่เราคิดด้วยเนาะอย่างการเจ็บป่วยอุบัติเหตุอะไรเงี้ยค่ะก็ระมัดระวังนะคะเดือนนี้มีเกณฑ์เสียเงินกับที่อยู่อาศัยสุขภาพคนในบ้านสุขภาพตัวเองและ และนะคะระมัดระวังนะไพ่ The Devil ขึ้นถูกหลอกแบบไม่รู้ตัวถูกโกงแบบไม่รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้น ก็ระมัดระวังให้ดี มากับการลงทุนได้ไหมเออบางคนกำลังคิดจะลงทุนก็กลัวเนาะถูกหลอก ถ้าสิ่งที่คุณลงทุนน่ะมันเป็นสิ่งที่คุณน่ะ เหมือนกับมีความรู้ในเรื่องนั้นเป็นทุนอยู่แล้วทำมานานแล้วจะขยายเพิ่มในเชิงธุรกิจเนี่ยพี่หมอว่าไม่นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีคนมาชวนอันอันเนี้ยก็ พิจารณาละกันถ้ามันเป็นสิ่งใหม่หรือว่า คุณไม่ได้หาข้อมูลเรื่องนั้นมาก่อนให้ดีก็ระมัดระวังเอาไว้สักนิดนึงก็ดีค่ะรวมถึงมิจฉาชีพนะไพ่ The Devil นะคะก็พยายามระวังเอาไว้นะใครมาขอหยิบยืมในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ถูกยืมตังค์นะขึ้นแปดดาบนะคะแล้วมองว่าเป็นเกณฑ์ที่ปฏิเสธยากซะด้วยใช้คำว่าคนที่ไม่ยืมอ่ะเป็นคนที่เราไม่กล้าอ่ะส่วนใหญ่ไพ่แปดดาบเราจะรู้สึกว่าเราไม่กล้าในการจะปฏิเสธเขานั่นเองนะคะก็ระวังระวังเอาไว้นะประมาณนี้ แต่ถือว่า ถ้าตัด พวกอุบัติเหตุ หมายถึงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือว่าค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกการ control ของเราแล้วก็ การใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยเกินที่เรา plan เนี่ยนะ ก็ยังมองไม่รู้สิพอมันขึ้นด้วยไพ่ควีนเหรียญอะพี่หมอมองว่ามันก็ยังมีความแบบ มีแผนมีมีการวางแผนได้ค่อนข้างดีอะพอเราวางแผนมาดีเงินเรามันก็แข็งแรงระดับหนึ่งอะเพราะฉะนั้นต่อให้เจอกับตรงเนี้ยถ้าเราไม่แพนิคไปก่อนนะหรือว่าไม่แบบ ยิ่งไปกันใหญ่อะรู้แล้วเอ้ยงั้น ระวังแล้วอะไรแล้วแต่ก็ยังจะใช้อย่างเงี้ยเออมันก็อาจจะทำให้การเงินเรา มีปัญหาได้นั่นแหละค่ะแต่แต่ส่วนใหญ่อะพี่หมอมองว่ายากนะเอาจริงนะก็ยังยากอยู่เพียงแต่ว่าให้เตรียมแล้วกันนะการที่มาเห็นตอนนี้ก็คือเตรียมเลยรอเลยว่ามีค่าใช้จ่ายบางตัวที่ไม่ได้อยู่ในแพลนแน่นอนจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะสำหรับโชคลาภล่ะมีคนอยากฟังเนาะ โชคลาภของชาวราศีกุมและลัคนากุมในหน้าไพ่พี่หมอตอนนี้ยังไม่ค่อยโดดเด่นนะคะรายได้ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังคงมาจากการขยันมาจากการทำงานนะคะยังไม่เห็นเกณฑ์ของ โชคลาภที่เด่นเท่าไหร่แต่ว่าบางคนก็จะมีพวกเงินกินดอกอยู่นะเออมีเกณฑ์นะได้แบบดอกบงดอกเบี้ย อะไรบางอย่างที่ลงไว้มานานนานมาแล้วเนี่ยค่ะแต่ก็จะเป็นยอดเล็กๆค่ะเล็กๆน้อยๆเออให้พอเห็นว่าสิ่งที่เราลงทุนไปมันไม่เสียเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เอาละอันนี้ก็คือการงานและการเงินค่ะของชาวราศีกุมและลัคนากุมประจำเดือนกุมโอ้ย จะกระดกลิ้นทำไมประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะของของทุกๆคนนะคะก็หากมีอะไรผิดพลาดประการใดนะทั้งคำพูดที่พูดผิดบ่อยเหลือเกินหรือว่าการนำเสนอที่ไม่ถูกอกถูกใจนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการนำเสนอหรือคำทำนาย ก่อนอื่นในส่วนของคำทำนายมันคือดวงรวมนะคะ จริงๆพี่หมอก็บังคับให้ใครเข้าใจเหมือนกันไม่ได้ละเนาะแต่ว่าก็ต้องพูดค่ะต้องพูดทุกๆคลิปแหละว่ามันคือดวงรวมอย่าซีเรียสมากเวลาที่คำทำนายออกมาไม่ถูกใจเนี่ยก็ให้คิดซะว่าเขาอยากสื่อสารกับเพื่อนๆชาวราศีกุมหรือว่าลัคนากุมท่านอื่นที่ฟังอยู่พร้อมๆกันก็ได้นะคะจะได้สบายใจเอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปความรักความสัมพันธ์และสุขภาพอยากขอบพระคุณทุกคนนะคะ ถึงแบบมันมีอ่ะพี่หมอเชื่อยังคงมีคนที่แบบให้โอกาสแล้วก็คอย support คอยตามคอยดูคอยกดไลค์คอยกดแชร์หรือแม้กระทั่งเข้ามานั่งฟังแล้วมานั่งติอ่ะอันนั้นก็เชื่อว่าเขา support เรานะเพราะว่าคนที่จะติกันได้เขาต้องฟังเราจนจบเนาะจนเขาเห็นข้อบกพร่องของเราจริงๆอ่ะเขาก็เลยติเราก็ขอบพระคุณทุกคนที่ยังอยู่เป็นกำลังใจหรือว่าอยู่แบบเห็นอยู่เขาเรียกว่าอะไรอยู่ดูการเติบโตของพี่หมอของช่องไปด้วยกันนะคะขอบพระคุณมากๆจะพยายามนอกจากจะไม่ให้มันแย่ลงนะคะก็จะทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆรักษาส่วนที่ดีอยู่แล้วแล้วก็แก้ไขส่วนที่ยังไม่ดีนะคะมาดูการเติบโตของช่องไปด้วยกันนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ